วันนี้วันที่28มิถุนายน2 5 6 8เป็นวันที่59ที่ข้าพเจ้าในปฏิชาถิญญาลัยขอถวายสิ่งสดสัตยายพระสูตรกับปิริษและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของพระเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจุดนนจ่อในขรรภยชนะในบนรชดเจริญนึกนึกเฉยบทที่1บทกลับพระรานาตายอรังสมาสภทโธพระวาพุทธทางพระวันหรนงอุวาทีมิสวักขาโตพระขวาตาธรรมโมธรรมมมัสสามิ สุปฏิปันโนพะคะโตสาวกสังโฆสังฆรนามามิบทที่สองบทบูชาพระพไตรพิณานอรังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังค์นิพุโอคุณีหิธนามนุธานิจารามิหิจารทิพติยาวัชีวังอหังพุทธังธรรมังสังฆังสันนัคโตปุชิมิตละจัทะยังธรรมังจารามิสุธินาบทที่สามบทสดจำนอมเทวดา ธันตาจักเกวาเลสุอัตตะรักชนตุเทวตาสัทธรรมนิราชชนสัตสนันตุสกมอกขังสเคการเมยูรุเปกิรีศิคราเตเจริคเเวิมานีทีเปรัตเทจักกามีตระลุวนาคาเีเคหัตุมหิเขตเตปุมาเจยันตุเทวาชรธาลวิสเมยักขะคันธภานาคาเตทันตาสันติเกยังมณีวารัปวัจนังสัทโวมีสนันตุธรรมะสมณกะโรยัมพัทันตาธรรมะสนณกะโรยัมพัทันตาธรรมะสนณกะโรยัมพัทันตา บทที่ส so ี to to ่บทสวดบุพพาคะนวมการอนโมตัสสะภควาโตวะราโตสมาสัมจจะสัตต์อนโมตัสสะภควาโตวะราโตสมาสัมจจะสัตต์อนโมตัสสะภควาโตวะราโตสมาสัมจจะสัตต์บทที่ห้าบทสวดไตรสรณะคมนาปะทาพุทธังสรณังขจามิธรรมังสรณังขจามิสังฆังสรณังขจามิทุติยมปิพุทธังสรณังขจามิทุติยมปิธรรมังสรณังขจามิทุติยมปีสังฆังสรณังขจามิตัดติยมปิพุทธังสรณังขจามิตัดติยมปิธรรมังสรณังขจามิตัดติยมปิสังฆังสรณังจามิ บทที่หกบทสวดสัจจคิยาคาถาณที่มีสระนังอัญญงพุทโธมีสระนังวรังเอตินาสัจวเชนะสุติมีของตัวสัพพทาณที่มีสระนังอัญญงธรรมโมเมสระนังวรังเอตินาสัจวเชนะสุติมีของตัวสัพพทาณที่มีสระนังอัญญงสังสงโุเมสระนังวรังเอตินาสัจวเชนะสุสติของตัวสัพพาบทที่เจ็ดบทสวดติรัตนนับอนามาคาถาพุทธังน้ำเมรัตนับปุตตะสรีราติตังทำมังน้ำเมรัตนับปุตตะวิสุทธิสารังสังฆน้ำเมรัตนับปุตตสุสีราติจิ ในตังน้ำเมล็ดดิรัตนังมุตตานติยวะหังสมาสมุสติตาวัตุวิเศษสภุตังอัญโยยายุตโตคุณโยขวัตสภาวะตังอัสมิตรยามิปิดอเทวะยะธาติทชนเตเอกังวินาจะทิตาลีสมณะสมภเวนะโมเกถาจิจัจิเดนจัตตุปุตังคัมภีรยาวิสยังอติทุสตังวิญญหิปติตาชนหิวิชนญารูปังโลกัมหิเกหิจิขันจุปารับวิญญาณปีสันจิสุตุวิธิตังผุนางระยตอายะน้ำมีหิเยวะ ชนะตยะส,สูตสตัมปิสมุปสุตทางนาสิสุทธาปสัสสะทัทาน,างนังปุญญาติกานะนัมสมุตตมะมะปุญญปูมังทุกขามุจฉนามุข,ขัสรา,า,านังขตาังอุชเลหิสุป,ปรามังอสุปุชินัยังนิพพานาสติเรยียบยุปนิยสตทางสัมมาจิเรสม,สมสาลโสธนะสิทธิยาจะสธาธุจิตถะปุชเลหุวสสัสนียังปะหิตจิ อปณิหิจาปิสะส,ะสะระน,านังคตมณียเมยวะทสมาหิตตังติรตตานังสรานังคตมหะลัตินทิวังคณะเนสุนัามันนมสมานาบุเชมาจาปิสะสะตังสุปัสนาจิตตาสัานุป,ปาริจริยสัทาราตาจาัญญาตุญยนาตถสุาากตันเนสุขีภเวโมเดชนะตสัจจะพทาปีสวุวติหนตุเตโยเจทะธรรมเวทนณยามหิตปมาณาภูตโตโลกตระพิสมายโยเนียโตข้อจังแโสปนิยะ ยะเสยยะเสยยะอะยัมปิโหตุปตุติปจิตโตวัสสังกโรวันที่แปดนามาการสิจิกาชาโยจะพมาหะพราปัตโทสมังโภพโตสุขโตวิมุตโตมารสะปัสสะวินิโมจยันโตอาเบสีเขมังชนะตังวินายังพุทธังวรตังสุรสานามมิโอกะสัตนะทันจัปวินายกันจะตันเตชสาเตชะชสิติโหตุสัพพะระยาจัปวินาสเมตุธรรมโมทชโยวิยะทัสสะตุถุทัศเสสษฐิโอกะสัวิสุทธิมักลัง มีอันในกฎธรรมาทาราสัตทารีสัตวโอโหสติกาโรสิจินโนธรรมังวรันตังสุตัสสานามามิโมหะปะทารังอุปัสสันตตหังตันเตหิสาเตชิมสิถึงของตุวสภรยาจาวินาสเมตุสัตถสัตเสนาสุขตานุคโยโลกสัปปะปุเริสัจเจตาสุตโตสยังสตินิโยชโุจะสวากาตธรรมังทิตังกรณติสังฆังวรันตังสุตัสสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีระทิถิงตันเตหิสาเตชิมสิถึงของตุวสภรยาจาวินาสเมตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการนัตถะทานนโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทสะมหิสินม์นโมอมุตตธรรมสะสวัคคตเสวะตินิทานนโมมหาสกัสปิวิสุทธะสีรสิทธิโนนโมอมุตตัยทายรัสสะทัศนัตติยะศสสุขังนโมโหมากติสัตสสุตวุตติยะสปิภินโมกราปพเวนะวิคัจัตุปตะวานนโมกรณทะนุภาเวนะวิสุวะติขนตุสัพทานนโมกราสสะเจชนะวิธิมิโหมิเตชวะ วันที่สิบวสุตหาสมัยสุดเอวัมสุตังเอกังสมัยยังภะควาสเกสุวิหารติกัปปีรสศมิงมหาวเนมหะตาพิคุสังเสนะสัตถิงอัจมเติชิพิคุสัตติิสัพเพเะวะอารหันเตหิชิทัพพิชิยะบุกตะวิชิเทวตาเยโพยนัสัตติสนิพติตาโหติท้าขวันตังทัศนัยยะพิพุสังขจัตอะระโคจตุนังสุทธาวะสกยิกนังเทวานังอัตถะโหสิอายังโหภะควาสเกสุวะวิหารวติ กะปิเราสุสิงมหาวิัยพะอาาตาพิฆูรสังคีณาสติปัจมเตหิพิฆูรสติหิสัพเพเหวะาระหันเตหิทัศหิจะโลกัาตหิเทวตาเยคุยนัสเนิปติตาทพนติพระครวันตังพัสนายะพิฆูรสำคัญจะยานุนันยปิติเยนะกพระครวาเตนุปะสังเวียมะอุปปัสนิตตวะพระครวตโตสติเกีบันเจคขาภเสยามติพระโหตาเทวตาเสยทัปินามะพระระวาบริโสสัดวิชตังวะ อาหารอสริยะอสริตังวาพระหังสมิเชยะเอวามิวัติทาวเสสุกเทวสุอรหนัยตาพระควันโตรับโตอตุราหังสุขอัตโธตาเทวตาพระควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอันทังสุเอกมันตังจิตตัโคเอกาเทวตาพระควันโตสันติเกอิมังพะทังอภัสสิมหาสมโยโวนะสมิงเทวกัยาสมาขตาอัคตัรรมอิมังธรรมะสวัสดยังตจตเยวะอภรัิตังสังหติ อัตโขวบาราเทวตาภะคะวโตสันติเกอิมังค์ทังอภัสสิตัตตาพิโคอมันทัตังสุจิตตังอัตโนอุจุตกะมังสุสารชีวานิตานิขะเหตวาอินทะเรนิรักขันติปฏิตาติอัตโขวบาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังค์ทังอภัสสิเฉตราวะคีรังเฉตราวะริขังอินทคีรังโอหันจับอเมชาเตจารติสุทาวิมาราจักุมตาสุทันตุสุสุนะคติอัตโขวบาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังสิ เกจิพุทธังสวนังคตาเสนาเตหมิสันติอภัยภูมิมหายัพนับมนุสสังเทหังเทวกายังอริปุเรสันติอัตโขภควาภิกขุอมันตสิเยตคุเยนะภิคเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิวติตาโหติอัฐาคตังทัสนายะภิกขุสังคันจะเยปิเตภิคเวอเหส่งอติจาปมัทนาลัลหันโตสัมมาสัมพุทธาติสัปิภควานตานังอิตาปรเยวะเทวตาสัญวติตาอเหส่งเสยยาถพปิไมหังอิตัลัยหิเยปิเตภิกขเวภิสันติ อนาคาตตะมัทนังอรหั Blog, รนโตสมาสมุทาติสัพพิปะขอนตานังอิตตปะปรเยวะเทวตาสนนิพติตาวิสัน <Magazine>. ติเสยาพพิฏไมหังอิตาลหิอจิกิสมิพิเทควเทวะแขยานังนามานิเิยิสมิพิควเทวะแขยานังนามานิเทศิสมิพิควเทวะแขยานังนามานิตังสุนัตะสัตุกังมนัสิกโรธะพุทิสมิติเอวังพันติทิโขเตพิโขภควันโตปจัสสุงภควะเอตตะโธจะ สีโลกับมนุกกะสมิญาทัพภูมาตัสสิตาเยสิตาคิริเขพลังอหิทิตาสมหิตาอุทุสรริหะลัสลวินาโลมาขังสาพิสัมพุโนโอทัปนาสาัสนัสสาสุทธาวิปัสนามนาวิราพินโลกยัสเตยตาวะวันเกุบิทธวีตะโตอมณียิสัทธาสาวเกษรเนรเตอเทวัคยาพิกันตาเตวิชนะถาพิคโคเตจะอัตตปะมะกรุงตตวะพุทธศาส,สนา เนสัพพะราหูยานังอมนุสนามัทนังอเปเกตสตะมัทคงสหัสังอสัสสะสัตริงสตังเอกสัสนังอมนุสนาอสัตสงอเปเกนัตมัทคุงทิสาสภาพุทธาอโหังจะรสพังอภิญญาเววิคตาจักมาตโตอมายิสัทธาสาวกสารในระเตเทวกยาพิกันตาเตวิชนะทาพิโวณเยวหังตรีสมิตริหะอนุปุโสสตัสหัสสวาฬขาภุมมาคริทวา อิทธิมันโตชิมันตวันาวันตยาสสินโนมัธมนาภิกษุโมคุนังสมติงวันังสัธะศสเหมาตายขนานัตตัมนีโนอิธิมันโตชิมันตวันาวันตยาสสินโนมัธมนาภิกษรมหุนังสมิงวันังสตากิรติศาสสายขนานัตตันนีโนอิทธิมันโตชิมันตวันาวันตยาสสินโนมัธมนาภิกษุมคุนังสมิงวันังอิเจเตสรสสะสาสายขนานัตตันนีโนอิทธิมันโตชิมันโตวันาวันตยาสสินโนมัธมนาภิกมรโมคุนังสมิงวันังเวสสมิตาปัจสตายขนาน นานณตวันนิโนอิทิมันโตชิริมันโตนาวันตยัสิโนมาธรรมนาพิกรมุู้นางสมติงวนางผุมิโรราชคิโกฟิปุรัสสนิมิสนางพิญญานางสตัสสัตสังยาขานางปปยึดรูปสสติผุมิโรราชคิโกสัพพะคัตสมติงวนางภูริมันจัติสังราชทัตตะรโธกัสสติพันธ์พันังอธิปติมหาราชายัสสิโสตปุตตปิตัสสะพาวุยนะมามหาภราอิทิมันโตชิริมันโตนาวันตยัสสิโนมาธรรมนาพิกรมุู้นางสมติงวนาง พระคิน ar, ันตะที่สังราชาวิรุณโหตปัสสติคุมภรณนางทีปติมหาราชายัสสิโสปตะปิตะสัพพโวนะมามาภราอิทิมันโตชุตมันโตนะวันโตยัสสินงมาธรรมนานพิฆุงหันางสมจิงว่านาอพระคินันตะที่สังราชาวิรุฬหะตาปัสสตินุคนางทีปติมหาราชายัสสิโสปตะปิตะสัพพโวนะมามาภราอิทิมันโตชุตมันโตนะวันโตยัสสินงมาธรรมนานพิกุมุัวนางสมจิงว่านางอุตตรจัต อุตตรันจัตที่สังราชาคุยโรตปัสสัสติยะขะนังอธิปติมหาราชายละสัชิโสปุตธปิตาจัตถาโวเนนามาอินทหนามามหังพาราอิเิมันโตเิริมันโตวานอันโตยาสเฟโนมัธมานาพิงกองผู้นังสมุติงวนางบุลิมัที่สามสตารัโถทักคินทักคินเนนัวิรุหะโกชิเมนะวิรุปปโคคุยโรอุตตรันที่สังจัดตะโรเตมหาราชาสัมปันตาจัดตัโรชิสาธนรามนาอัฐสุวันเองกบิลชเว ไปสังมายาวิโนทัสาอาควัจันิกาสัทธามายากุเทนตุวิเทนตุวิภูจะวิภูโตสหะจนทานอมกาสิโทจะกินนมมันทุ่นี่มันทุ่จะอนันโถอกวันโยจะเทวสุโตจะมัฏฐะริจิตตาเสโนจะคณาโพรอโรราชาสโนสัโพรอาคูวันจัสิโถเจวะติพะโรสีอาวัชสาเอเตจันเยจาราชนน์คณาพัฒนสะสหราชพีมรธรรมนาอภิกรรมวุนังสมิติงวุนังอนัคคุณาภาษานาคาวิสราชาตจักา กามราสตตาราอาคุเวยาคาฟะยาติพียาโมนาสตาตถาจะอาคุวัตนาคายาสัติโนยารวันนมหานาโกสุปะคัสสเมติงวะนังเยนะคาราเชสะสาหารันติทิพาธิชาปัคีวิสุทธเจคูเวหายาสาเตวันันพัชปตาจิตตาสปนาอิติเอสะนามังอภยันตถานาคาราชมานามาสีสปนโตเขียมักาสิพุทโธสันหิวัจหิอวายหันยันตานาคาสปนาสารานามังสุพุทธัง สิตาวชิระเทนะสมุทังอสุราสิตาปตโรภาวัตเตเฉเตอิทธิมันโตยสริโนการขันชามังสมาอสุราทัคณะเวขาสหตุปจิตติสจิตติจะวะราโถนโมุจิสหสตัญจะผลิกตปตนงสัทเทเวโรจะนะมกาเสนตวพาลิงเสนนางละหุพัตมุปัคโมสัญโยธานิพันเตพิคุณังสมิงวนังอโปจะเทวาปฏิวิจะเตโชวโยตถาคามงโรนาโรนาเทวา สมุจัยศาสนาไม่แตากรุณะกิริกาอาภูเทวายสิโนทัศเตทัศทะกยาสัพเพนันตะวันนิลมอธิมันโตชุลิมันโตนาวันโตยสิโนมาธรรมะพิฆมุงพลังสมาธิวันนั้เป็นทูจะเทวาสารีจะอสมาจัดุวียมาเจนทัศสุภนิสัทเทวายเจนทามาคูระคิตตาเฟรียสุภนิสัทเทวายเฟรียมาคูระคิตตาหน้าขัตตานิปุริกิตาอาภูมาทะลาวาหกา ะะทโมศนาังวโสเศตโสศบกบะกขะปริเทโธทัศเ,เตเตทัศสทา,ากยัสเพน,น,โน,โน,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 นันตะวันิโนอิชิมันโตชูดุมันโตนาวันโตเอสุนิโนมาธมนาบิคกมมุมุนุนังสำนึจริงวังอะตะคุลสาภูเทวะสารสิกขิสิกขาลิวะอริจักกาจัตโอดชาจัอุมมาอุปภะปานิวัสินโนรุณาสหธรรมจัธรรมาจัอาจุตาจาัเนสกาเสยเลยุยะรุจิราอาโคอาคูวะสวัตเนสินโน ท่าเสตยทาสัทากยาสพนันตมนอิทิมันโตชิมันโตวันวโตยะสินโนมาธมนาิกมคนสมิติงนางสมณะสมนามหาสมณะมนุษสามนุษสตมาคิดถาวัสิกาอาคูอาูอนโนปัสสิกาอันกูหารโยเทวะเยจารุิวะเทวะสิโนราคามหาราคาอาคูเทวะยะสินโนท่าเสตทาสัทากยาสพเพนันตมะนอิทิมันโตชิมันโตวันวโตยะสินโนมาธรรนาภิกษุโมคตนสมิติงนาง ุกากรมหาอรุณาอาคูเวคณะสาสหโอัาไตคาโมกอโมขาอาคูเทวาวิชกนาสัทมาตาหาขชามิสกาจายสิโนพัทัญังอาคาปชโนยทิสาอภิปัสติแทสเตทัสธากายสภินานตวานิโนอิธิมันโตูชริมันโตนาวตุสิโนมัธมนาภิกกังโมผู้นางสมติงวมนางเขมิยะตุสตายามาคาถากจายสิโนสามพิตรกะลามสิทธาชตินามาจารสวะนิมนะลติโนอาคูอัตคนอปรัมนิมิตา พระเศวตเจสาทศากรยาสัพเพเนนตกะมาณโนอิทธิมันโตชุติมันโตนามันโตเอสตโนมาธรรมนาปิกษมืองคือนางสมิธิงวันนางเศวตเต้าเทวานิกายาสัพเพเนนตวะนาโนนามันวายนะอคันชงเยจันเยสัติสาสหะโรดัชชาติมาคิรังอโขปคาตินนาอนาสว่งทักขิมมังคตรงนาคังอจตันวังอสิตาติตังสัพพามาตุรามาโตจะตระโตอิทิมันโตสรรหะ สนั้กุมารุลกิโสจะสอบปะคัสสมบจริงวันลาสราสะพมลกนังมหาพมทิติคติสุอุปปะปันโนชิติปันโตพิษนาเกโยวิษโสทัสสุตาอิสราภูอจเจกวะสระสวัสปิโนเตสัญจัตมะจัตโตอาคาหายโตวริวริโตเดจัสัพเพอภิกันเตเตสินเทเทเวสพะมเกมมลาเสนานพิกามิอัสสะนาสะมณียังเนทะคันทะพันทะอัลลาเคนะพันธะมุทูสมันตา อริวาเลธามังโวมันเจตธากุจินังอิติจัตหาสหเโนงานหเสนอภิสิยีภะนันอารัตมหันจะสลังกตะวันะเัระวังยะถาอุสุปูมีโขทายะโตอุสวิจุโกอัตโตสอัตตาโสปัจจสุทาวติสังคุโตอัสยังโะเสลนจารสัพเพภิญญาวิคิตวตนะจจปุมาตะโตมณิิสัทถาสอเกสรนเนลเตวังะเสนะพิกันตเตวิชนะทะภิโขเยจจะ อาตปักมกรองสตวภาพรซาสาเห็นนางพิตาลกิหิปกามุงเนสังบวมติอิเชยงสัพเพวิสิตะสังขมาพยาติตายสิโนมณนติสห์พุทธิหิสวากาเตชนะเตสุสนัตตติบทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลาสตังอาศัวนาจับพลานังวติตันัจับเสวนาบูชาจับปุชนีนางเอิตามังครุตามังปฏิรูปเชสวโสจะ ขุเปจะตะมะยตาอัตตะสัมมาวินีติจะเอตังมังคุตะมังคะหุสัญจะสิปันจะวินิโยจะสุสิหิโตสภาสิตาจะยาวาจาเอตังมังคุตะมังอัตตาปิตุอิตุอุปะหังอัตถะทะระสะสังโฆอนันคุราจะกรรมตาเอตังมังคุตะมังทานันตะธรรมะตริยันตะกะตะนันตะสังฆะโฆอนันตะสังฆะนิเอตังมังคุตะมังวะระติอะระติ อาปะมาโทจะพเมสุเอตามังครุตามังคารวจะเยวัโตจะสันตุชีจะกระยุตตากระเณะธรรมสัมวานังเอตามังครุตามังขันตีจะโสรวจะสตาสมานานันจะทัศนังกระเณรธรรมสัจเจกิจะเอตามังครุตามังตะโปจัตผนิยนจะอริยสัจณะทัศนังมิพา <ıyorlar. S 2> น so ัสสกิริยาจะเอตามังครุตามังพุตัสสะโอกรรมหิสิตังยสัตนะกรรมติอสอกังวระชังเขมังเอตามังครุตตามัง เอตาทิสานิเกตวานาพัทธมะา阿拉จิตตาสัพพะโสชิงขจันติอันเตสังมังคารมุตตมันติบริสิบสองโมสวดรัตนาริยังกิจิวิตังอิทวาหัวรังวาสังคีสุไวยังรัตนังอณนตังนโนสมังอธิปัฏฐาขเตนะอิทัมวิปพุเทรัตนังอเนตังเอเตนะสเจนะโสชิหอนโตทียังเวระคลังอมยักอมะตังวิตาิตังกุชัคขชักขะจักยามุนีมาสมัยโต นาเตนะธรรมนะสมาธิป at ัญจิธรรมปิธรรมเม่เนังปณิตังเอเตนะสจเจนะสวัชิโหตุยัมพุทธเสตโธอริวันยีสุจริงสมาธิมันมันันตฤกยามหุสมาธินาเตนะสมุนณวิชติอิธรรมปิธรรมเม่เนังปณิตังเอเตนะสจเจนะสวัชิโหตุเยปุขาอัตตังอสัตตาจตาริเอตานิยุคานิโหตุโหติทัตเตทัคินยักัตตสวกา เอเตสุทินานิมหภารานีอิธัมปิสังเคระนางวันิตังเอเตนะสัะเจนะสวัติหอตุเยสุปยุตตามณสาทัพเฮนะนิกามิโนขตัปมณสสะลามิเตปฏิปตาอัปตังวิไคหะรัทธามุทามุติปติงมุชมนาอิธัมปิสังเคระนางวันิตังเอเตนะสัะเจนะสวัติหอตุชินังปุรานังนกวางนาสิสัพวังวิรัตตจิตายติเกสุภิสมิงเอคินาพิชาอวิรุณหิันทานิพันติทีรา ยัตไธยมอธิปโภอิทัมปิสังเคนะนางมณีตังเอเตนะสเจนะสุทีหอนตุวันที่สิบสามวสุธัมโมสาหัสวอัตตาหะวิชิตังเสโยยาจยังอิตระปัชาอัตถะสัตสสะอุสสะนิจังสัญญาตัจริโนเนวัตเทียวณคันทโพนะมโรสหะภมุนาจิตังอปจิตังกิรัตตาลุปัสสะฉันจโนวันที่สิบสี่วสุเกตุปตสุ พาสิกตามีทางเป็นขอตาประช,ะชันตาปะสะต,ตาอัหฐตาสมาสัมปทินะเอตัตุมหิมาอนุสวาวนิเวนะมาปรามาปเรยมาปิติกริยามาปิตาสัมปทานินะมาตเกตุมาเนียข้าหินะมาอากาศประวิวิฏะเกณนะมาอิทิทินิชานัคติยามาพัพารุปเระยามาสมานโนโนขโรยธาตุเมหิอัตนาวะเชนยธาอิเมธมาอักุสลาอิเมธมาสวัพชาอิเมธมาวิญโู ขาราหิตาอิเมธมาสัมมาตาสมมาชินาหิตายะทุกขายะสวัตตันติอัฏฐตุเมหิวิชัยเหยะทเหยธาตุเมหิอัตนาวะชินายะธาอิเมธมะครูสลาอิเมธมาอนนาวชัยอิเมธมาวิญญูปัสสทาอิเมธมาสัมมาตาสมมาชินาหิตายะสุขายะสวัตตันติอัฏฐตุเมหิอุปสรรวิชาวิหาริยทาติวันที่สิบห้าประศรถุปนิยสูตรุปนิยติชีวิตตัปปะพามยุงสรุปวันนี้ัสนาสติตานา เอตังพยังมารณีเปิขามโนปัญญิกเอียรธาสุขาวาหานิอุปานิยติชีวตับอัปปายังฉดูปเนตัสสันติปานาเอตังพยังมารณีเปิขามโนพระรามิสังโลกามิสังอุชาหิสันติวิโคโยธากเยนะสัญโมวัจยะอุทธะเจตสสะตังตัสสะเปรตัสสะขายะโพติยังชีวมโนปะกโรติปุญญังธมโมหเวรคันติธัมมจริงธโมสุจิโนสุขาวาหาติเอสานิสังโสธเมสุจินี นาทุกติงขจมันขจติธรรมจารีย์สเพสเพังขารนิจติยถาปัญญาปัจสติอัฏฐานิพินติทุกเคสัมโูริสุติยาสเพสังขารทุกขติยถาปัญญาปัจสติอัฏฐานิพินติทุกเคสัมโูริสุติยาสเพธธรรมอนัตติยถาปัญญาปัจสติอัฏฐานิพินติทุกเคสัมโูริสุติยาบทที่สิบหกบทสวดอภัณกชดกอภรณกัตถานะเมเกศทุเดียงอหุตากิกาอตะเทยะเมรวีตังคเนหยะอปรนกัง ภาวุงเวสรานังยัตติอภัตตะนีอนานีจะอรามุลุกขิตยานิอํสาพยัตติตตานตังขอสรณังเนงสรณังเขมังนตังสรณังมุตังนตังสรณมะมสะปะจติโยจะุญัจะธัมมัจะสังัจะสรณังะโตยตะจตริอยสนสัปญายัสสติทุกขังทุกขสมปทังตกะจะอิกมังทุกขะยะจะอธิกิกังทุกขอัสสมะะเมนัง เอตังขัสารนังเขมังเนีอตังสารนังมุตตังเอตังสารนังมังคคะมะสัพพะทุขาพุมธจติบทที่สิบสองบทที่สิบเจ็ดบทสวดพัทเธกรตกาตคาถาอติตังนวมังคเมยามะนัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ค,คนกำลังถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวงังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะางทีตัมปฏิขีณาตังอปัตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนละไปแล้วและสิ่งที่ไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่มาถึง ปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังอัฏฐะธรรมวิปัสสติอสังเฮรังอสังขปังตังวิทะมโนปัวเย่กบุคคลใดเห็นแจ้งในธรรมปัจจักรันงั้นงั้นไม่คัดแค้นในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นเพื่เจริญธรรมนั้นเนื้อพุ่งโปร่งเดชอาเชวะกิจจะมาตปังโกชัญญามรรณังสวเพื่องความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพุ่งในหิงโนสังคารันเตนะมหาเสเนนามัจจุนาเพราะความผิดเพี้ยนกับอจุลรัตผู้มีสี่ใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิรรมมมตตตตตติิิิิงงงวหหาปอโะั หังเวพเทกรตติสันโตอจ,จิคเตวนิติพอเมื่อนี้ผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้ผู้มีความเพียรไม่ขัดขันทางงวันะกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้เรยมีผู้มีละตีหนึ่งจะเดินด้วยกานนรชี้และวัที่ส,สิบแปดบวชสดปิญหาปัจิเวคนาปัททะชลาธรรมโมหิชลังอาัยติโตเรามีความแก่เป็นธรมมมนธรมดาจะรุ่งค,ความแก่ไปไม่ได้นีอาทิธย์มโมหิตมีาทิตยอาไรติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะรุ่งคนความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มานาท่าโมมหิมานานังอานาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจนคนความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปีหิมานาเปหิอโพวินาโพเราจะเราเป็นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องขัดพระของจากของของเจริญใจทั้งหลายทั้งฟูงกรรมส่งมหิกรรมทายโทโภคกรรมโยนิกรรมพันทุกรรมปริสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นที่เ้ยฝนมีกรรมเป็นเน้นเกิดมีกรรมเป็นที่ห้อตามมีกรรมเป็นที่มุงอาศัยยังกรรมอริสามิแต่นังวาปะปะนังวะไอสัมิ เราทำควรมมันไ,ไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่า,าจะต้องรับผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอามิฮิอวินถังเราจะไม่คิดถึงพังเราทั้งหลายคนพยยยนี่ใหญ่ทุกปวันเถิดวันที่สิบเก้าบอสวดเทวตาอุยชนังคาถากขปตาจจนิทุกขาพยาปตาจจนิพยาโสกปตาจจนิโสกา,สกาหอนตุสัพเพปิปานิโนเอตาบตา,ะตาจะาอามิฮิสัพพตังปุญญาสพพตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปิตติสิทธิ์ฐานังสัททันตุสัทธะ สีรังตะกขันตุสพัพพธาภะนะภาวานามีรตาหอนโตพัชรตุเทวตาคตาสัพเพพุทธา,ทธา,ทธาพระลับตาปเจกันนจัตยัง,งพระรังพราหันตานันจัตเตชนะหลักขันธนมีสัพโส,พส,สวันที่20่บบวสวดเทวตาปฏิทินาคาถาหันธรรมยมังปฏิธานาคาทายโยภนันาาานมเสยยาเทวตาสันติวิหาราวสณีทุเปคะเลพฤิคาเล,าเลตาหิงคาหิงตาธรรมันเทนนะพรตุปุชิตาสติงกาโกเตทัวิหารมัทเลเฮราจามชา นาวากาจะพิโสสลามกาประธานธนาปฏิวัศกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสราสัตปานณพุตตาสุขิตาพันตุเตชราพุชาเยปิจะอัศทันทัน์สัมภวะสังเสริฐชาตาอัทโวปปานิกายิยานิกังหามะวรังริจัตเตสเพปิทุกัสสครรโตทุกสกยังทาตุจิรังสัตตังธมโม ธรมทราจปุคราสังโฆหองต, man, man, ส after, สตุสังโฆวัธถยะิตไิตยาจะอัมหระคันโตสัทธโมสัพพิธรรมจาริโนปุทิสัมปนพยมะพเมอยปะวทิเตวที่ยี่สิบวสวดสภัติฐานสภะอดีฐานะคถาหันธรรมยมอดิฐานะถาถาโยภนามเสสีปัญญสิทธานิอตัสญาณญานิกตานิมิเตัญจะพักินโนหโธสตานาตปะมาณกะ เยปียะคุณะวันตาจะไม่หังวันตาปิตาทยโยทิฏฐาวะเมจจะไปยัดติาวาอันเยมันชับตาเวริโนสัตตาติถันติโลกสมิงเตภูมาจิตโยโยนิกาปเจกจัตุโกคาราสังสารนตาพะเวยตังเยปริจานณามีระมุทันตุเตสยังเยจิมังตัปชันติเทวเตสังวินิวิทโย มทินนัปุญญานางอนุโมทนาเหตุนาสพเพสตาสทาวันตุตเวลาสุขาชีวโนคือึมาปัทัจะอปวันตุเตสะสาชิตจตังสุภาข้าพระทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำนิบัตินี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือส่วนเราได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของพระเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็นและทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางอะไรมีเวรนึงอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในภูมิสี่มีขัน ข้องเช่อในพบน้อยแล้วพบใหญ่สัตว์อะไรสราการให้ส่วนของเจ้าแล้วขอสดเหล่านั้นจงอนุมูลธนาทานเองเธอก็สัตว์อะไรกาไม่ทราบการให้ส่วนเงินของพระเจ้านี้ขอที่ใช้ขอเทททั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุมูลธนาบนทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งละขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุสมัยเธอและจึงหนึ่งข้างอันในเกษมเธอขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเกิน ด้วยอนุภาพแห่งสัจัดอิฐฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอันนี้ส่งแห่งการบูชาพระนั่งใจด้วยการสาธยายประสดมนวัสดุพระบุตรและข้าถาเรานี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดงีแก่ข้าพเจ้าและขอให้มันจจะถูกไปถูกวงขอข้าพเจ้าทั้งเจริญทางโลกและทางธรรมขอได้เทศแถวทางหลายปวตตอมทนาในการสาธยายประสดมนและธรรมธรรมะเรานี้เมื่ออโมทนาแล้วปวดอนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลมากิ่งพอดีพินาศโดยมรดิสมเด็จพระยาตั้งวรอดอบริหาร ตลอดจนระธรรมงคนทั้งหลายที่สร้างสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่สร้างเนียนาคพ้นขอจงเปลี่ยนใจเอน้อภาพแห่งภาพปริศและคำมงคลในพระทางต่างขอจงครับติดสำเร็จสรรเสริ์ทุกประการเถิดขอขอบควันนี้จงส่งถึงผู้มีศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์รือทุกอยทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจอรุ่งเรืองในที่การงาน ชนะต่ออุศกรระมันทั้งหลายสมมูลพร้อมไม่นแนส่สรรสมบัติเวลาสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมเกิดในการสำเร็จในการเลิปศาสนาบรรฐานเกิดปัญญายาณและเจอนนเน,นื้อเจติเวียนชายทั้งสี่คืออายุวนาสุขะพราเทศขออนุมมอมบุญกับพ,พยย่อพี่ให้สิทธิัน